สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็กลับมาพบกับวิชานาฏศิลป์กับคุณครูโจอี้นะคะ ค่ะเด็กๆ เรื่องที่เด็กๆได้เรียนไปแล้วนั่นก็คือเรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาฝึกปฏิบัติพร้อมกับเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ไปกันเลยจ้า
จุดประสงค์การเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ ข้อที่ 1 ระบุนาฏยศัพท์ที่แสดงออกได้ ข้อที่ 2 ปฏิบัตินาฏยศัพท์ได้อย่างถูกต้อง และข้อที่ 3 ชื่นชมท่านาฏยศัพท์ที่แสดงออกได้นั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนเรื่องที่ 1 กันเลยนะคะ
การปฏิบัติท่าจีบหงายค่ะ จีบหงายนะคะ เด็กๆก็ใช้นิ้วหัวแม่มือมาจรดกับนิ้วชี้ค่ะ ในข้อที่1นะคะ จากนั้นให้เด็กๆนะคะ หันจีบขึ้นมานะคะ ตั้งขึ้นค่ะ แบบนี้นะคะ ให้หักข้อมือเข้ามาหาลำแขนนะคะ ให้ได้มากที่สุดค่ะ ลองดูด้านข้างนะคะ เด็กๆจะต้องหักข้อมือเข้ามาหาลำแขนให้ได้มากที่สุดแบบนี้ค่ะ ลองฝึกปฏิบัติดูนะคะเด็กๆ ท่าต่อมา นั่นก็คือท่าจีบคว่ำค่ะ จีบคว่ำใช้นิ้ว2นิ้วเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือนิ้วหัวแม่มือนะคะ มาจรดกับข้อแรกของปลายนิ้วชี้นั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆนะคะ คว่ำมือลง จุดสำคัญนั่นก็คือ อย่าลืมหักข้อมือลงมานะคะ หักข้อมือลงมาหาลำแขนให้ได้มากที่สุด เด็กๆดูด้านข้างนะคะ เห็นไหมคะ หักข้อมือให้ได้เยอะที่สุด เหมือนกันกับคุณครูเลยค่ะ นาฏยศัพท์ในท่าที่2 นั่นก็คือท่าตั้งวงนั่นเองค่ะ ค่ะ ตั้งวงนะคะ เราก็จะใช้นิ้วทั้ง4นิ้วแบบนี้นะคะ มาเรียงชิดติดกันค่ะ จากนั้นให้หักนิ้วหัวแม่มือนะคะ ลงมาหาฝ่ามือแบบนี้ค่ะ แล้วนิ้วที่เหลือทั้ง4นิ้วนะคะ เรียงชิดติดกัน จากนั้นให้เด็กๆนะคะ ค่อยๆยืดแขนออกมาด้านข้างค่ะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ อย่าลืมหักข้อมือบริเวณนี้นะคะ เข้ามาหาลำแขนให้ได้มากที่สุดค่ะ เด็กๆอย่าลืมโค้งวงแขนนะคะ ให้สวยงามนะคะ จะไม่งอแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆโค้งออกไปตามความเหมาะสมของตัวของนักเรียนเองนะคะ
ความรู้เพิ่มเติม ตัวพระนะคะ ตัวพระก็คือผู้แสดงนาฏศิลป์นะคะ ที่รับบทบาทเป็นผู้ชาย จะสามารถใช้ผู้หญิงหรือว่าใช้ผู้ชายแสดงเป็นบทบาทของตัวพระก็ได้นะคะ เด็กๆ ส่วนตัวนางนะคะ คือผู้แสดงนาฏศิลป์นะคะ ที่รับบทบาทเป็นผู้หญิงนั่นเองค่ะ สามารถใช้ผู้หญิงหรือผู้ชายแสดงบทบาทตัวนางก็ได้นะคะ ตัวอย่างการปฏิบัติท่าวงบนค่ะ แตกต่างกันตรงระดับมือนะคะ การปฏิบัติท่าวงล่าง ตัวพระจะกันศอก ตัวนางไม่กันศอกค่ะ บ้านให้นักเรียนถ่ายรูปท่านาฏยศัพท์ที่ได้เรียนไปทั้ง 4 ท่า นั่นคือ ท่าจีบหงาย ท่าจีบคว่ำ ท่าวงบน ผู้ชายปฏิบัติท่าตัวพระ และผู้หญิงปฏิบัติท่าตัวนาง และท่าที่ 4 นะคะ ท่าวงล่างค่ะ ผู้ชายปฏิบัติท่าของตัวพระนะคะ ส่วนผู้หญิงปฏิบัติท่าของตัวนางค่ะ เมื่อเด็กๆถ่ายรูปครบ 4 รูปแล้วนะคะ ให้เด็กๆส่งลงในอัลบั้มส่งงานวิชานาฏศิลป์ อย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุลชั้นและเลขที่ก่อนส่งนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามคุณครูเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งมานะคะ แล้วพบกัน EP ต่อไปในช่องฉัตรนราบันเทิงศิลป์ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ